สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายนแล้วค่ะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ใบงานใบนี้นะคะ หน่วยคมนาคม คำชี้แจง ให้นักเรียนเป่าสีและวาดต่อเติมภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งเขียนชื่อภาพของผลงานตนเองค่ะ อ่า วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีหลอดค่ะเด็กๆ พู่กันค่ะ แล้วก็สีน้ำนะคะ หรือเด็กๆอาจจะไม่ใช้พู่กันก็ได้นะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เด็กๆนำพู่กันพู่กันนะคะ จุ่มสีค่ะ แล้วก็นำมา จุดค่ะ แล้วก็เป่าค่ะ อ่า เด็กๆเตรียมสีอะไรไว้ เด็กๆก็เป่าสีนั้นนะคะ อ่า เป่าไปเลยค่ะ หลายๆสีได้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสก็ได้เป่าสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า เมื่อเด็กๆเป่าสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้องตากใบงานของเด็กๆ ให้สีของเด็กๆแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาวาดภาพต่อเติม อ่า เมื่อแห้งเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็มาวาดภาพต่อเติมได้เลยค่ะ อ่า คุณครูพี่โฟกัสจะวาดภาพต่อเติมเป็นอะไรดีนะ เอ๊ะ เป็นอะไรนะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย เป็นหัวเห็ดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ <coughs> อ่า ใครจะคิดออกแล้วบ้างนะ เป็นอะไรเอ่ย เราเรียนกันอยู่ในหน่วยอะไรคะ อ่า หน่วยคมนาคม และคมนาคมมียานพาหนะอะไรบ้างเอ่ย อันนี้อยู่บนท้องฟ้า ถูกต้องค่ะ เป็นบอลลูน เมื่อเด็กๆวาดภาพต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระบายสีเลยค่ะ อ่า ระบายสีไปเลย บอลลูนของคุณครูพี่โฟกัส และเด็กๆล่ะคะ วาดอะไร ระบายไปเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้บอลลูนของคุณครูพี่โฟกัสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามไหมคะ เมื่อเด็กๆเป่าสีและวาดภาพต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเขียนชื่อผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูพี่โฟกัสก็จะเขียนว่าเป็นบอลลูน บอลลูน ของคุณครูพี่โฟกัสค่ะ อ่า เขียนลงในบรรทัดเลยนะคะ ของคุณครูพี่โฟกัส อ่า และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆจะเขียนผลงานของเด็กๆว่าอะไร ให้เด็กๆนำผลงานของเด็กๆนะคะ ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ว่าผลงานของเด็กๆเนี่ย เด็กๆว่าผลงานของเด็กๆเป็นแบบไหนเรื่องราวแบบไหนและถ้าเด็กๆเขียนไม่เป็นหรือเขียนไม่ถูก ให้คุณพ่อคุณแม่นำคำที่เด็กๆเล่านะคะ เขียนลงในสมุดให้เด็กๆดูและเด็กๆดูเป็นแบบ และมาเขียนลงในบรรทัดนะคะ เหมือนกับที่คุณครูพี่โฟกัสเขียนว่าบอลลูนของคุณครูพี่โฟกัสค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบประเมิน ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยนะคะอ่า แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ